พุทธังอภิปูชยามะ อิมินาสังฆาเรนะ ธัมมังอภิปูชยามะ อิมินาสังฆาเรนะ สังฆังอภิปูชยา มะ สาธุ พุทธัง อาราธนานังธัมมังอาราธนานังสังฆังอาราธนา นัง พุทธังปัสสิทธิเม ธัมมังประสิทธิเม สังฆัง ประสิทธิ เม สาธุ นะโม เม สัพพเทวา นังสัพพระครหัสเทวา นังจโทปา จะเทปา จะโมทายะ นามามินะโม เม อันวา นมัสการนบัด เน ข้าพเจ้า จะได้ขอน้อมน้อมนมัสการพระพุทธเจ้า ทั้งห้าพระองค์ว่า นะโม พุทธายะ ขออารัธนาพระธรรม คำสั่งสอน ทั้งแปดหมื่นสี่ พันพระธรรมขันธ์ขององค์สมเด็จพระผู้มีพระภาคเจ้า ขอ อารัธนาพระ อริยสงสาวกของพระผู้มีพระภาคเจ้าทั่ว ทุก นะพระองค์ สัง ทุ โพ นะโตเทวะ สัง คโย อุปริสมิงทิสาภาเคจัตตารโอเทวาจันโท จา สุริโยจะอิโท จะพระ